เออมัน hard ตรงนี้แหละ มัน hard ตรงตรงที่เรากดไม่ทันนี่แหละ โอ้ยนั่นไง ไอ้บ้าเออนิดเดียว โอ้โหโอ้โห โอ้ยมาสักทีอุ้ยหรือว่าแปดแล้วนะครับ โอเคเลเวลแปดคืออะไร หวานเย็นแสนทรมาน โอ้โห เมื่อกี้ normal นะ อันนี้ hard เฮ้ย หวานเย็นแสนทรมาน มัน อ๋อ อ๋อ easy bro ถ้าได้จังหวะก็คือได้เลยนะ อันเนี้ยง่ายมากนะครับ จริงๆ ถ้าได้จังหวะคือได้เลยนะฮะฮึบ ฮึบ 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 อุ้ยปึ๊บปั๊บ โดด ไม่ใช่ ฮึบปึ๊บฮึบปึ๊บ ฮึบฮึบเฮ้ยฮึบเดี๋ยวเปิดก่อนเอ้ยอึบดีเฮ้ยอึบดี เฮ้ยอึบเอ้ยเอ้ยเออดีฮึบอึบเอ้ยเออ เฮ้ยเออ เฮ้ยโอ้โห ตกไกลเลย เอานี่ออก <laughs> เอาดาบออกเอาดาบออกไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่าเอาไว้ก่อนเออ เออ เออ ต้องลงน้ำหนักมือ เออ มา มาอยู่ หาตรงไหนวะ หาตรงไหนเมื่อกี้ hard กว่าเยอะเลย <laughs> เออเอ้ย เออ มัน hard ตรงนี้แหละ มัน hard ตรง ตรงที่เรากดไม่ทันนี่แหละ โอ้ย นั่นไง ไอ้บ้า เอ้ย นิดเดียว แม่ มัน hard ตรงที่เรากดไม่ทันครับ มัน มันไม่ใช่เมาส์ผมกดยากอะไอพอถ้าเรากด delay มันก็เป็นไงล่ะ <laughs> เออยากตรงไหนรู้แล้วนะครับผม <laughs> ตกได้เริ่มใหม่ แต่เมื่อกี้เราเราจังหวะเรามาได้นะครับ จังหวะเรามามากเลย อ้าว มันไม่ได้ครับ เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่เอ้ย เฮ้ย ชึบ ดีครับ อึบ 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 พักก่อน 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 ฟึบปั๊บ ต่อ ต่อ ตกแล้วเนี่ย ยังไม่ตก เอ้ย ตกยัง ยัง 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 ตกยัง ตกแล้ว โอเค อ่า เยี่ยม อึบ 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 โอ้เยี่ยม โอ้ โอ้ มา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 ยุเอ้ย เยี่ยม เฮ้ย อ่ะ เอ้ย เออ ดี โดด ดิ้ง ตกหรือยัง ยังไม่ตก ก็บ้าแล้ว <laughs> แอปเปิล enchant ก่อนเลยลำแรก มันคือบางทีมันได้จังหวะแล้ว พอเรากดไปเรื่อยครับ มือมันก็ลาใช่ป่ะ แล้วมันก็กดไม่ได้จังหวะนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ คือจริงๆ ผมจะต้องเงียบกดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันก็ทำไม่ได้ไงมันจะเหงา เดี๋ยวคลิปมันจะเงียบไปนะครับ หรือว่าหรือว่าอยากได้แบบนั้นไหม คือแบบชิวๆเลยอ่ะ เออ ที่แบบสามารถ ไม่ต้อง ไม่กดแล้วฮ่า วู้วู้อะไรวะเนี่ยอู้อู้ยไอเออนะครับผม checkpoint ลูแปดเสร็จแล้วหรือเก้ามา หรือเก้าคืออะไรสามสองหนึ่งนะครับ go อะไรวะ ชิบหายแล้ว hardcore ด้วยนี้ Round of Bro เฮ้ย Lord Lord of Bro โอ้ว้า ติดนิดเดียวไม่เป็นไร ได้อยู่ อืม นิดเดียวครับ แอบนิดเดียวครับ นิดเดียว